เป็นยังไง
น่ารักมาก
การเป็นพรีเซนเตอร์มายาวนานถึงสองปีต่อบ้าน
ครับ อ๋อใช่ครับ ก็ถ้าเกิดว่า Meiji Bulgaria เนี่ยผมมีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์มาตั้งแต่ตั้งแต่ day one แล้วกันพูดอย่างนี้ครับ ตั้งแต่ day one ที่ที่เรา launch product กัน แล้วก็ตอนนี้ก็ปีนี้ครบรอบ สิบสอง ปีเรียบร้อยแล้ว
เรามีอะไรมัดใจให้เขาแบบไม่ไปไหนเลย
เอ่ออันนี้ไม่ชัวร์เลยครับ อาจจะต้องถามทางลูกค้าแต่ว่าเอ่อเราอยากจะ represent แหละ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าว่าการการทานโยเกิร์ตเนี่ยมันทำให้ร่างกายของเราโดยมวลรวมเนี่ยคือมันดีจริงๆครับ
คุณเจจะบอกว่าเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยที่จะชอบดื่มนมมันมีอะไรสิ่งเยอะแยะมากมายเราจะมีแบบว่าชวนชวนน้องๆไงบ้างอะไร
อยากชวนยังไงบ้างอะเหรอคือคือจริงๆแล้วผมว่านมเป็นเป็นเป็นส่วนประกอบหนึ่งแหละครับที่ที่มีสารอาหารที่ดีอยู่ในนั้นซึ่งสมัยนี้เนี่ยทางผู้ผลิตอะคือเขาก็มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะที่จะให้เราสามารถเลือกกินได้ว่าใครไม่ชอบอะไรใครชอบอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่าเราก็พยายามคิดค้นมาแบบให้เยอะที่สุดแล้วก็ให้ดีที่สุดให้ทุกคนก็ลองลองผมว่าลองเปิดใจสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้ลองรู้ว่าเออจริงๆแล้วมันมีสารอาหารที่แบบจำเป็นอยู่ต่อต่อร่างกาย
ฝากหน่อยก็ได้ครับเพราะมีรสชาติใหม่เกิดขึ้นเลยในฐานะพรีเซนเตอร์ยาวนานถึงสิบสองปี
ครับผมถ้าเกิดว่าของผมก็จะฝากในส่วนของโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียนะครับที่มีจุลินทรีย์ ดี อาร์ บี แปดสิบเอ็ด นะครับมีรสใหม่นะครับก็คือเซตโยเกิร์ต and fruit แต่ว่าเป็นรสส้มยูสุนั่นเองครับที่ผสมเกล็ดส้มด้วยครับก็เป็นโยเกิร์ตเนื้อเนียนนุ่มแล้วก็ข้างล่างนี่ก็เป็นชั้นผลไม้
คุณเจมส์ช่วงนี้เหมือนจะแบบเอองานแน่นอยู่เนาะ
เนี่ย
ออกอีเวนต์อะไรอย่างงี้เออ
อ๋อก็นิดหน่อยครับช่วงนี้ไม่ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่านิดหน่อยครับ
เออ นิดหน่อยแต่ว่าเหมือนเป็นทำไม
กำลังคิดอยู่นิดหน่อยไม่มากเท่าไหร่ครับ
กลาง
กลางๆกลางๆ
ๆงั้นไปถึงสิบปี
จริงๆปีนี้ก็ก็มีเรื่อยๆครับแต่ว่าปีปีนี้ก็เป็นปีที่ที่ที่ plan กันว่าเอ่อน่าจะแบบมีเวลาไปทริปแบบว่าต่างประเทศบ่อยหน่อยอะไรในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
วางวางไว้กี่ทริปคะ
ก็เยอะเลยครับเยอะเลยครับ
จนถึงสิ้นปีนี้เหรอ
จนถึงสิ้นปีนี้เลยครับ
อ่าส่วนใหญ่ไปฝั่งไหนคะ
ก็ไปไปทั่วเลยครับไปทั่วเลยก็จริงๆมีทั้งไปแบบไปงานด้วยแล้วก็แบบไปเที่ยวส่วนตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวต่ออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ทริปฮันนีมูนมีไหมคะ
ทริปฮันนีมูนเอ่อไม่แน่คือผมมาเรียกทริปฮันนีมูนทุกทริปแหละครับ
อ๋อเหรออุ้ย
แต่มันแล้วแล้วแต่คุณผู้หญิงเขาว่าเขาจะจะนับไหมก็แล้วแต่ครับ
อ่า ทำไมเราถึงเรียกว่าฮันนีมูนทุกทริปล่ะ
ก็จริงๆผมว่าการไปเที่ยวที่ไหนมันก็ดีทั้งนั้นแหละถ้าเกิดเราไปกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกทริปมันหวานแบบนี้อยู่แล้ว
ทุกทริปมันก็หวานแบบนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
เหมือนเป็นการไปผลิตทายาทหรือเปล่าครับแต่ละทริปอะไรอย่างเงี้ย
ไปปั๊มทายาทหรือเปล่าในแต่ละทริปอะไรเงี้ยไปปั๊มทายาทไหมอะเหรอ
ทำไมครับ
ก็ได้
จริง ๆ ก็มีการคุยกันแล้ว แต่แต่น่า
เออ
แต่น่าจะไม่ใช่ทริปแบบว่าเร็ว ๆ นี้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคือ เอ่อ ที่คุยกันไว้คืออยากจะแบบได้ ได้ไปเที่ยว ได้ไปนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยก่อน
ที่ว่าคุยกันแล้วคือเรื่องประเทศในการมีน้องแต่ละประเทศ
อ๋อ ใช่ครับ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเลือก ไทม์โซน เอาว่าเอา ไทม์โซนไหนอะไร
เอ้ย
อา
ไม่ใช่ ยัง ยังครับ
<laughs>
ไม่ใช่อย่างงั้นครับ
แล้วส่วนใหญ่การวางแผนทริปนี่ใครจะเป็นคนเป็นหลักในการเลือกอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยกันครับ คือ คือส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าถูกกำหนดมาว่า ตกลงกันก่อนว่าจะเอาแบบ feeling ไหน ประเทศไหน อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าผมไปทำงานที่ไหน แล้วก็กรอกอันนั้นเสร็จ แล้วก็ค่อย ๆ แตกกันว่าเราจะแบบไปที่ไหนบ้าง หรือว่าอะไรบ้าง
แต่ส่วนใหญ่ตามใจเขาเป็นหลักไหมคะ
ไป
ก็ไม่เคยขัดใจครับ
อ
ใช่
ไปแค่สองคนหรือว่าไปเป็นแก๊งๆเพราะก่อนหน้านี้เกาหลีก็ไปเป็นแก๊งเนาะ
า
มีหลายทริปครับ มีทริปที่ไป สอง คนก็มี กับไปแก๊งก็มี
จริงๆหลังจากที่พอเราได้ใช้ชีวิตคู่กันแล้วเงี้ยค่ะกับกับตอนที่เป็นแฟนกันไปเที่ยวมันต่างกันยังไงบ้าง
ไม่ค่อยครับ ก็เหมือน ก็จริง ๆ แล้วก็คล้าย ๆ เดิมครับ ส่วนใหญ่ก็คือไม่ ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมากมายขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ย แต่แต่
อาจจะต้องมีเวลาช่วยภรรยาทำคอนเทนต์บ้างหรือเปล่า
ก็ต้องมีเวลาให้กันเออ
อ๋อ ก็จริง ๆ ก็ใช่ครับ แล้วคือ คือส่วนตัวแบบ เอฟ ซี ผมก็แบบว่าชื่นชมมาก เพราะว่าคือผมอะเป็นคนขี้เกียจทำคอนเทนต์มาก
เออ
แล้วก็บอกว่ายังดีที่ได้เห็นบ้าง อะไรเงี้ย
ก็คือ
เอฟ ซี ก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เห็นผม
ตัวเฟรนเองวาง
ฟีดแบ็กกลับมาจาก จาก เอ่อ จากคุณพ่อด้วยนะครับ ก็คือจากบาทหลวงเนี่ยนะครับ อ่า คุณพ่อเขาก็บอกมาเหมือนกันว่า เนี่ยบาทหลวงจริง ๆ ก็หน้าตาคล้าย ๆ แบบนี้ครับ
อา
ใช่ คุณพ่อเขาบอกมา
<laughs>
ใช่ คุณพ่อเขาบอกมา
อะฮะแต่ว่าในเรื่องมันคือโหดจริงๆคือต้องปราบปราบผีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเรื่องนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างน่ากลัวครับ สำหรับท่าแร่ก็ เอ่อ ยังไม่ได้เห็นแบบเต็ม ๆ เหมือนกัน แต่ว่าเท่าที่ เท่าที่ดูก็มีแบบปราบผีนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอยาก อยากให้ลองติดตามกัน
กับกับบทนี้เป็นแคสที่ยากไหมหรือว่าเราลอยลอยโชว์มาเลย
ผมว่ามันก็ยากแหละครับ คือ คือ คือด้วยความที่มันไกลตัวมาก ๆ ครับ อ่า การที่เราจะหา reference หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อ เพื่อที่จะมาสร้างเป็นแบบเป็นคาแรกเตอร์ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ต้องอาศัยเวลานิดหนึ่งในการแบบว่า research ข้อมูลกับทำการบ้านค่อนข้างเยอะครับ
กับพี่คุ้ยเองล่ะคะพี่คุ้ยก็หนังเขาแบบพันล้านมาแล้วเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่
กดดันไหมคะ
เอ่อ ไม่ได้กดดันเลยครับ จริง ๆ ผมว่าในทุก ๆ งานมันก็แบบมีเสน่ห์ แต่ว่าเอาจริง ๆ ประทับใจพี่คุ้ยด้วยครับ ฮาครับ ตลก เกี่ยวกับหนังผีไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวเท่าไร
<laughs>
แต่ว่าพี่คุ้ยตลกดีครับ
ฝากแล้วกันครับพี่เจมส์ฝาก
ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับกับ กับภาพยนตร์เรื่องท่าแร่นะครับ ที่จะเข้าให้ชมกันเดือนสิงหาคมนี้ครับ จริง ๆ ฝากต่อไปเลยครับ มีเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงนะครับ ใกล้ ๆ แล้วเหมือนกันนะครับ
ละครจะมีไหมครับพี่พี่เห็นละคร
แอบฝาก แอบฝาก เจ้า เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงนี่แหละครับ แอบ แอบฝากไว้ครับว่าใกล้ ๆ แล้ว ใกล้ๆ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค
เดี๋ยวมองตรงนี้หน่อยหนึ่งสองสามโอเคค่ะหนึ่ง